มีแนวคิดอย่างไรฮะที่มาทำสวนดอกไม้นะครับ
ครับเดิมๆก็ เป็นอาชีพเพาะปลูก พืชไร่พืชสวนนะครับแล้วก็มี อาชีพเพาะ ต้นกล้าต่างๆนะครับแล้วก็พอดีมี แนวคิดว่า ยุคยุคนี้นะครับ ปุ๋ยยาราคาแพงนะครับเราก็เลยมีโอกาสที่ไป ทัศนศึกษาดูงานต่างจังหวัด มาด้วยนะครับก็เลยมีแนวคิดว่าเราจะสร้างสวนดอกไม้เพื่อให้ คนในพื้นที่ไม่ต้องไปไกลครับแล้วก็ให้ นักท่องเที่ยวต่างจังหวัดนะครับได้มาเที่ยวหา มาเที่ยวชมดอกไม้สวยๆซึ่งบรรยากาศ ตำบลคีรีราษฎร์อำเภอพระของเรานี่เหมาะมากในในการเพาะปลูก ไม้ดอกไม้ประดับครับก็เลยมีแนวทางที่จะมาปลูกดอกไม้ให้กับในพื้นที่ เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาเที่ยวชมครับ
สวนดอกไม้มีสวน ไม้ดอกมีประเภทอะไรมั้งครับเนี่ย
ครับก็โมริยาสวนดอกไม้นะครับมันจะมีดอกสร้อยไก่ หลากหลายสีนะครับแล้วก็ ดอกเวอร์บีน่านะครับ ดอกคลัสเตอร์หลากหลายสีแล้วก็มาร์กาเร็ตหลากหลายสีนะครับแล้วก็ มีดอกเซียนฝรั่งครับก็ คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับ
ส่วนมากดอกไม้เนี่ยเรา เอามาจากไหนครับเนี่ย
ดอกไม้ก็เราจะ ซื้อใน นามของบริษัทที่มีเมล็ดพันธุ์สวยๆดอกไม้สวยๆที่เป็นชั้นนำของดอกไม้ในประเทศไทยครับเราจะนำเข้าส่วนหนึ่งนะครับส่วนอีกส่วนหนึ่งเราก็ เก็บเมล็ดพันธุ์เอง ใน เป็นดอกที่สวยๆที่นักท่องเที่ยวชอบดูครับ
สวนดอกไม้ที่สวนอะไรครับเนี่ย
สวนดอกไม้ชื่อโมริยาสวนดอกไม้ครับ เหตุผลที่เราใช้ชื่อโมริยาเพราะว่า ผมโดยส่วนตัวแล้วนับถือศาสนาคริสต์ครับแล้วก็ภูเขาโมริยานี่เป็นภูเขาที่ทางอยู่ในพระคัมภีร์ของศาสนาคริสต์เราครับเป็นภูเขาที่ อับราฮัมพระเจ้าใช้อับราฮัมนำลูกไปถวายให้กับพระเจ้าครับผมมีความตั้งใจว่าอาจจะใช้ชื่อนี้เพื่อ มอบเกียรตินี้ให้กับพระเจ้าแล้วก็มอบความสุขให้กับพี่น้องประชาชนที่นี่ครับ
ถ้านักท่องเที่ยวต้องการมาเที่ยวที่สวนดอกไม้เนี่ยมาอย่างไรครับ
ครับ ถ้า นักท่องเที่ยวต้องการจะมาชมสวนโมริยาสวนดอกไม้ตรงนี้นะครับ การเดินทางก็มี สองรูปแบบที่จะเดินทางได้นะครับหนึ่งแยกจากถนนแม่สอดอุ้มผางนะครับ ตรงวงเวียนนะครับ มาถึงบริเวณกิโลเมตรที่ สี่สิบห้า นะครับ เลี้ยวซ้าย เข้ามาทางบ้านใหม่ยอดคีรีหรือว่าบ้าน สิบสาม นะครับ ประมาณ หกร้อยถึงเจ็ดร้อย เมตร ก็สวนจะอยู่ทางขวามือครับ
ในส่วนของค่า บริการเนี่ยค่าเข้าชม คิดอย่างไรครับ
ค่าเข้าชมสวนนะครับ สำหรับผู้ใหญ่นะครับห้าสิบบาทนะครับ เด็กที่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบเซนนะครับ เราให้เข้าชมฟรีนะครับ แล้วก็ผู้สูงอายุนะครับ เราให้เข้าชมฟรีครับ
สามารถติดต่อได้เบอร์โทรอะไรครับ
สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม สอง เจ็ด สาม เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สี่ แล้วก็ ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ หนึ่ง สาม แปด ศูนย์ หนึ่ง นะครับ
ย้ำอีกครั้งครับ
เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า สาม สอง เจ็ด สาม เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ หนึ่ง สาม แปด ศูนย์ หนึ่ง ครับ